สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับการทำประดับขอบประกายแสง NuTTy นะครับผมมาเรามาผลิตเครื่องประดับกันนะครับผมเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องของการผลิตประดับ นะครับประดับแบบแบบที่มีขอบนะเพราะว่าประดับแบบปกติอะเราเราเคยสอนกันไปแล้วนะเรื่องการผสมประดับอะไรพวกนี้นะครับผมผมเคยสอนไปแล้วในคลิปลองไปหาดูได้นะครับแต่วันนี้มันมีหมวดที่เรียกว่าผลิตเครื่องประดับจากประดับปกตินะครับผมซึ่งถ้าสมมุติเราเอาไปลงตรงนี้สมมุตินะเราใส่ไปให้หมดเลยปึ๊บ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 ประดับม่วงที่เราไม่ใช้อ่ะ จะมีโอกาสที่สำเร็จ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นขอบนะครับขอบฟ้านะสำเร็จยิ่งใหญ่ก็คือติดติดขอบทองนะครับผม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้เราต้องมีหินม่วงก่อนนะห้าร้อยอันนะครับผมหินม่วงหินม่วงมาจากการตีบอสรายวันนะครับผมแล้วก็ต่อมาจะเพิ่มความอัตราความสำเร็จนะครับนั่นก็คือเราต้องใช้หินฟ้านะครับซึ่งหินฟ้าหามาจากไหนเดี๋ยวผมบอกให้นะครับอันนี้ผมมีสามร้อยก้อนแล้วก็หินส้มนะครับผมหินส้มหามาจากไหนไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ก็บ้าแล้วไปหาจากร้านค้าเพชรซีนะครับผมหรือไม่ก็ทำกิจกรรมก็ได้ซึ่งก่อนหน้านี้ผมผสมไปแล้วผสมไปแล้วได้อันนี้อัดคลิปอยู่นะ อืม ผสมไปแล้วเรียบร้อยนะครับผม ชาร์จเหรอ
ไม่เป็นไร
โอเค
วางไว้
อ่ะ หินส้มเนี่ยต้องใช้เพชรซีในการซื้อนะครับหรือไม่ก็มาจากกิจกรรมเนาะอ่ะเดี๋ยวผมผสมให้ดูนะแต่ว่าเดี๋ยวผมไปบอกก่อนหินม่วงหินม่วงมาจาก บอสรายวันเดี๋ยวนะ บอสรายวันอยู่ตรงนี้ นี่ปะทะบอสรายวัน มันจะได้หินม่วง นี่มา หินม่วงผมมีพันหกพอดีพันห้าพันห้าผลิตได้สามอันส่วนหินฟ้าหินฟ้ามาจากนี่ครับเกรครับเกรแล้วก็ อันอันล่างสุดนี้ ผมใช้ใช้ผงฟ้าผงฟ้านี่ได้มาจากไหนมาจากการย่อยอุปกรณ์ที่วันเลซ่านะครับผมมาจากการย่อยอุปกรณ์ที่วันเลซ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูอันนี้ใช้ห้าสิบอันต่อ หนึ่งชิ้น ไม่ใช่สิเขาเรียกว่า หนึ่งต่อหนึ่งป่ะ อันนี้เก้าสิบเก้าใช้ห้าพันโอเค ใช่ห้าพัน ห้าพันผงได้ห้าสิบก้อน นะครับห้าพันผงได้ห้าสิบก้อน ปึ๊บนี่ไงได้ห้าห้าสิบอันแล้วมีสามร้อยห้าสิบแล้ว อ่ะวิธีได้ผงฟ้ามาก็คือไป ที่วานเนซ่านะครับวานเนซ่าแล้วก็แยกส่วนนะครับแยกส่วนเราแยกแต่อุปกรณ์นะอุปกรณ์มาติ๊กตรงนี้นะครับแล้วก็เลือก เลือกแค่ R S R S R U R นะครับ L R ไม่ต้องเลือกแล้วก็กดแยกส่วนมาโป๊กแล้วก็จะได้ผงฟ้ามาตรงนี้ ผงแดงก็ไปผลิตอย่างอื่นได้ผงทองเอาไปแลกร้านค้าได้นะครับอันนี้เราจะมาอธิบายแค่เรื่อง ของการผลิต ประดับเนาะส่วนหินทองหินทองที่เมื่อกี้เราติดไว้ คริสตัลพรีเมียมนะครับแล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับซื้อได้สามครั้งต่อสัปดาห์สามครั้งได้สี่สิบก้อนไอ้ครั้งละสี่สิบก้อนเพราะฉะนั้นสี่ สามสิบสองครับได้ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ก้อนผลิตอุปกรณ์ประดับได้ผลิตอุปผลิตประดับได้สามครั้งซื้อเลยผมมี ผมมี สี่พันห้าร้อย เพชร โอเคซื้อเลยโป้ไป ได้มาสามกล่องตรงนี้ เรากดใช้เลย ครับ กดใช้เลยปึ๊บ อ่ะได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบก้อนอ่ะทีนี้เราจะไปผสมประดับกันมาลุ้นกันด้วยนะ ไปที่ลักครับแล้วก็มาที่สร้างครับแล้วก็ผลิตประดับครับตรงนี้แล้วเราก็จะมีอันนี้ ที่ใช้ทีละหนึ่งร้อยก้อนเนาะถ้าใช้ทีละหนึ่งร้อยก้อนเดี๋ยวผมแบบไอ้นี่ก่อน ผสมผงฟ้าเพิ่มอีก ใช้ทีละหนึ่งร้อยก้อนเดี๋ยวดูไปดูโอกาสกันว่าโอกาสจะได้เท่าไหร่โอกาสน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มไปตรงนี้โอ้ได้มาอีกห้าสิบก้อนรวมเป็น สามสี่ร้อยก้อนใช่ปะ ก้อน โอ้ ตรงนี้อ่ะสี่ร้อยก้อนลากไปร้อยก้อนตรงนี้ใช้สี่สิบนะครับพอกดยืนยันปุ๊บอัตราสำเร็จจะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากหินส้ม จากหินส้มแล้วก็อาจสำเร็จที่ใหญ่จะมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะได้ขอบทองนะครับแล้วก็หาประดับม่วงมาหกชิ้นแบบไม่มีขอบนะครับเดี๋ยวผมกดเลยแล้วก็ให้ให้เจ๊เป็นคน เป็นคนวัดดวงนะครับผมไม่สนออฟอะไรพวกนี้แล้วไม่สนก็บ้าแล้วอันนี้ เอ็ม บี ที เค ไว้ก่อน def แม่นยำจริงๆ def แม่นยำก็เก็บไว้ได้แต่ไม่เป็นไร เอาใส่ไปเลย อ่ะ โอเคโอกาสล้มเหลวไม่มีเลยนะครับโอกาสล้มเหลวไม่มีเลย มา กดแบบผลิตเลยนะครับผม สยองมา
เฮ้ย
กดไปเลยเจ๊ติดขอบแน่นอนมันติดขอบแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์สำเร็จยิ่งใหญ่หนึ่งเปอร์เซ็นต์
กลัว หนึ่งนะ
ต้องแป๊บหนึ่งด้วยนี่กินหนึ่งที กระดก
ใจเย็นใจเย็น
โอเคชายเย็นใช่ใช่ อืม
หนึ่งสองสาม เลย
ไปเลยติดขอบแน่นอน ออกมาเป็น
อุ้ย
อุ๊ยอะไรล่ะ support เอ ที เคไม่ได้ใช้
ทำไมมันติดขอบจริงๆด้วยอ่ะ
มันติดขอบอยู่แล้ว <laughs> มันติดขอบอยู่แล้วพี่
ตกใจ
เออโอ้ยโอ้ยเนี่ย
อ๋อมันต้องเป็นขอบทองเหรอ
ใช่ใช่ลุ้นขอบทองไม่ก็ลุ้นตอนนี้จะทำของให้รักอยู่ต้องเป็นแบบ debuffer เอ็ม เอ ที เค อะไรอย่างงี้ debuffer เอ็ม เอ ที เค อ่ะพวกนี้ไม่ได้ใช้ อ่าพวกไม่ได้ใช้ก่อน อันนี้คี damage res ป่ะ ป้องกัน เอ ที เค โอเค มากดอีกมันมันได้มันได้อีกอีกอีกสองรอบพี่
มากิน
มากดเลย
หนึ่งสองสาม
ไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเราสามารถเอาขอบไปผสมขอบได้อีก เพื่อเป็นขอบที่เทพกว่าเฮ้ยได้ debuffer แต่คีเลสว่ะ คีเลส คีเลสแต่ใจใช้หรือเปล่าแต่ว่าได้ debuffer มาแล้วโอเค ต่อไปครั้งสุดท้ายพี่ นี้ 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 ก็อันนี้ ไป ก็ลากไป ใส่ให้รักได้ครับ มากดเลยครับแต่ใส่เดฟดีกว่าหรือเปล่า
กดไหม
ไม่กดเลย ผมเชื่อมือ
ดันทำไม
<laughs> ติดขอบอยู่แล้วโอ้โหเป็น support ที่ rate ครับเอามาทำไมอ่ะต่อไปผสมพิเศษนะครับผสมพิเศษเนี่ย มันจะเลือกได้เลือกสายได้ทีนี้ผมเลือก all เลยดีไหมเนี่ย all เลยแล้วก็สาย debuffer อ่า all เลยแล้วสาย debuffer นะครับ แล้วก็จะเอาประดับที่ติดขอบตะกี้เนี่ย เอามาผสมสามอันซึ่งอันนี้อันนี้ อันนี้เลยไม่ได้ใช้ นะครับไม่ได้ใช้ อ่ะเจ๊โอกาสสำเร็จสามสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้ใช้เหรอ
เอออันนี้ก็ไม่ได้ใช้นี่หว่างั้นเอาอันนี้ออก เออตาดีมากเจ๊อันนี้ไม่ได้ใช้โอเคพวกนี้ไม่ได้ใช้ support เอ ที เค ตัวไหนใช้วะ ของผมได้ เอช พี Tank เหรอดีครับ เอช พี Tank เอช พี Tank ดีครับโอกาสสำเร็จ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสล้มเหลวก็คือจะติดขอบฟ้าเหมือนเดิมถูกปะ โอกาสสำเร็จก็คือจะติดขอบ ขอบทองปะอันนี้ไม่แน่ใจว่ะ ใบสกอร์นี้หาจากไหน ใบสกอร์นี้ก็หาจากตีบอสรายวันใช่ปะเราผสมได้อันนี้เราผสมได้สองครั้งก็จริงแต่แต่ ประดับที่มีขอบ เรามีให้ผสมแค่รอบเดียว นะครับ อ่ะอาเจ๊ มาเลยกดเลย จะเป็นยังไง
โอ้
จะเป็นยังไง debuffer อย่าแตกนะไม่แตกหรอก ฮึบ โอ้โหเฮ้ย debuffer เลือดโอเค
แต่ล้มเหลว
ล้มเหลวล้มเหลวมันได้ขอบฟ้าอยู่แล้วเพราะว่าเราขอบฟ้าไปผสมไงเออถ้าเกิดสำเร็จก็คือมันมันจะได้ขอบทองถูกไหมถ้าพี่เข้าใจผิดเข้าใจไม่ผิด
อ๋อ อ๋อ แต่ได้เลือด
เออแต่ได้เลือดดีดีดีเพราะว่าเราทำให้รักพอดีเออเนี่ยแหละอย่าเอาไปใส่ให้รักเลยแล้วก็
เปอร์เซ็นต์เลือด ตรงบิง
ใครอยากมาดูทำของรักนะครับมาดูในไลฟ์ย้อนหลังเฮ้ยดีอยู่เห็นปะมีคนบอกดีอยู่น้องบอสบอกดีนะครับของรักเดี๋ยวผมทำในไลฟ์ให้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวผมทำเล่นเล่นทีมฟ้าล้วนให้ดูนะครับผมตอนแรกตอนนี้ทำมาก็คือแบบนี่เลยตอนแรกใส่อันนี้อยู่ เราก็จะถอดแล้วก็ใส่ เอช พี นี้แทนเป็น เอ็ม บี ดี เค ด้วย เอ็ม บี ดี เค เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปรีอยู่ดีนะครับลักที่ผมจะทำนะครับจะเป็นสาย เอช พี เอ็ม บี ดี เค นะครับผมก็รอดูต่อไปแล้วกันว่าลักจะทำได้สุดขนาดไหนถ้าใครอยากดูมาลุ้นกันที่ไลฟ์ย้อนหลังนะครับผมเดี๋ยวในไลฟ์เราอยู่กันต่อเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่ทีมฟ้าล้วน เพราะว่าเรามีวิลเลียมแทงด้วยนะครับผมเอามา combo กับลักได้จะเป็นยังไงก็รอดูคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมบ๊ายบายสวัสดีครับ